สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น Chain Package V3 อยู่ที่ F11 กดเข้าไป F11 ใช้ไม่ได้ มันจะเด้งเข้ามาที่ ตัวโปรโมชั่นนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ มันจะเด้งเข้ามาที่ ตัวโปรโมชั่นนะ เงื่อนไขครับ เงื่อนไขของตัวนี้มันเป็น Chain Package เงื่อนไขก็คือคุณต้องซื้อแพ็กเกจที่ 1 ให้ผ่านก่อน แล้วถึงจะไปแพ็กเกจที่ 2 แพ็กเกจที่ 3 แพ็กเกจที่ 4 ได้ ซื้อแล้วจะไม่ได้ประสบการณ์ VIP นะ เข้าร่วมโปรโมชั่น มาดูกัน ตัวนี้ นี่คือ ตัวแรกนะครับ นี่คือตัวแรก ก็คือคุณจะต้องซื้อแพ็กเกจนี้ก่อนคุณถึงจะไปต่อแพ็กเกจนี้ได้ แต่ อันเนี้ยได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นหินกล่องหินเสริมแกร่ง skill ส่วนอับสรนะครับ จะเป็นพวกของ PVP นะ เนี่ยน้ำฤทธิ์ส่วนนี้จะเป็นกล่อง skill เสริมแกร่งซอมพุง ครับ แล้วก็เป็นวิญญาณซอนพุง อะไร ชิ้นส่วนปลดหิน พวกชิ้นส่วนปลดหินพลังที่หลับไหลกับพวกเนี้ยกับกล่องหิน skill เสริมแกร่งเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวนี้ หลายท่านยังไม่ทราบ คืออาวุธตั้งแต่ซอนพุง อาวุธ PVE ของซอนพุงกับ ส่วนอับสรเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษอยู่ครับ คือเห็นไหม คือตอนนี้ ดาบซอนพุงผมเนี่ยขั้น 9 นะ แต่ว่ามันเห็นไหมว่ามันมีบวก 6 อยู่ บวก 6 นี่จะเป็นเรื่องของการเสริมแกร่ง skill นะครับ พอชี้ไปเนี่ยมันจะบอกว่า เพิ่มพลังโจมตีบอส 54% เอ้ย 54 หน่วย มันคือการเสริมแกร่ง เนี่ย นะมันจะมีการเอาลูกแก้วมาใส่นะครับ ลูกแก้วเสริมแกร่ง ถอดออกได้นะเนี่ย อันนี้คือกล่องไอหิน skill เสริมแกร่งเนี่ยคือตรงนี้แหละ หิน skill เสริมแกร่งก็จะมีเกรดสีม่วงสีส้มแล้วก็สีชมพูนะสีชมพูคือสูงสุด นะไอพวกกล่องพวกนี้ก็จะเอามาลุ้นหินพวกนี้นะครับ ทีนี้ การตีบวกของพวกนี้ การตีบวกมันจะเป็นการอัปเกรดเห็นไหมครับกับการตีบวกถ้าเลื่อนขั้นก็คือแบบนี้ ถ้าเป็นการตีบวก พวก skill เนี่ยมาต้องใช้หินปลดผนึกปลด หินปลดพลังที่หลับไหล แล้วก็ใช้อัญมณีกรุกับกุที่สองสวา แต่มีโอกาสล้มเหลวนะครับ ถ้าเกิดล้มเหลว มันก็มีโอกาสมันก็ลดด้วยนะลดขั้นด้วยนะ ต้องระวัง ดังนั้นไอ้ F11 ตรงเนี้ย นะครับท่าเรือฟ้าโปร่งตรงเนี้ย ที่ได้มา เนี่ยมันจะเป็นของที่ ขั้นสูงเลยนะครับ กว่าคุณจะได้ใช้อะก็คือคุณต้องมีซอนพุงเลยนะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเนี่ยวิญญาณซอนพุง25อะไรซอนพุง เนี่ยครับแต่ว่า เห็นไหมว่าแพ็กเกจตรงเนี้ยมัน 45,000 ต้องซื้อ 2 นะ มัน0/2 คุณต้องซื้อ 2 รอบ ครับถึงจะไป แพ็กเกจนี้ได้ แต่แพ็กเกจนี้ ไม่ต้องเสียเงินนะครับแพ็กเกจนี้ไม่ต้องเสียเงิน เพราะว่า มัน ฟรีอ่ะเป็น chain แพ็กเกจอ่ะก็คือจ่ายเงินแพ็กเกจที่แล้ว เพื่อมารับฟรีแพ็กเกจนี้ดังนั้นแพ็กเกจนี้จะมีอะไรบ้าง ชุดเกราะหุ่นทองแดงนะครับปีกผีเสื้อแสงดาว ทรงผมระเบิดสายรุ้ง คูปองเปลี่ยนชื่อ และคูปองเปลี่ยนเผ่า อันนี้คือรับฟรีนะ ต่อไป แพ็กเกจที่ 3 ตัวนี้แพ็กเกจของ e o l u x ตัวนี้ต้องซื้อนะครับ เนี่ยไม่แสดงผลนะ ต้องไปดูในเว็บนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง ในเว็บ นี่ ต้องมาดูตรงนี้ อันเนี้ยแพ็กเกจตัวเนี้ย 75,000 diamond แต่ว่าเราต้องซื้อ 2 ครั้งถึงจะเปิดแพ็กเกจต่อไป เหมือนแพ็กเกจที่1อ่ะแพ็กเกจที่ 1 ก็ 45,000 ต้องซื้อ 2 ครั้งเหมือนกัน ก็จะเปิดแพ็กเกจนี้ฟรี แพ็กเกจนี้เปิดซื้อ 2 ครั้งก็จะเปิดแพ็กเกจนี้ฟรีเอามาดูว่าได้อะไรบ้าง ดูนี้แล้วกัน ก็จะมีลูกแก้วดาวศุกร์นะครับ เสาร์อังคาร พุธ พฤหัส แล้วก็หยินหยางมีที่ 1 2 3 4 5 ได้หยินหยางขั้น 4 มา 5 เม็ด แล้วก็ได้ลูกแก้วขั้น 5 ลูกแก้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของ เครื่องแต่งกายเรานะพวกเนี่ย อย่างเงี้ยลูกแก้วอังคาร 6 ลูกแก้วอังคารก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ เนี่ย1 2 3 แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นดาวพุธ ดาวพุธกับพฤหัสจะไปอยู่ในโซชิล นะครับ ดาวอังคารจะอยู่ใน 3 ชิ้นนี้ ดาวเสาร์อยู่ใน 1 แล้วก็ 2 3 นะครับ ดาวศุกร์ก็ตามนี้ นี่อันนี้เป็นดาวเสาร์ ส่วนอาวุธเป็นดาวศุกร์ พื้นฐานนะพื้นฐานนะใส่บวก5ก็หรูแล้วครับ ใส่บวก5ก็หรูแล้ว อย่างผมตอนนี้เต็มที่ผมก็ใส่แค่6นะ แต่ว่า สายเปย์ตัวจริงนี่นู่นเขาใส่ขั้น10กัน ต่อ ทีนี้ ก็จะได้หยินหยางมา หยินหยางพวกนี้ขั้น4นะครับ ขั้น4ถามว่าก็ดีอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้หลังๆเขาใส่5กันละ พวกผู้เล่นที่อยู่มาก่อนเดี๋ยวนี้ก็ใส่6กันแล้วด้วยนะ เพราะว่า มันจะมีโปรโมชั่นมาขายเรื่อยๆ โปรโมชั่นไหนที่เรามองว่าเอ้ยคุ้มเราก็หยิบมานะครับ จนตอนนี้ก็มีขั้น6ใช้กันละ ขั้น6คือขั้นสูงสุด คุณได้ขั้น4มา แต่คุณต้องซื้อ2ครั้งนะ อ้างอิงตรงนี้ซื้อ2ครั้งเพื่อไปแพ็กเกจตรงนี้ ดังนั้น คุณจะได้ของเหล่านี้ 2 เท่า แต่ก็ต้องจ่ายเงิน 2 เท่าเหมือนกันนะ 75,000 2 ครั้งนะครับ ก็ 150,000ก็จะไปแพ็กเกจสุดท้าย นะครับ แพ็กเกจสุดท้ายจะมีชุดเฮงๆครบเซตนะ ชุดเฮงๆครบเซต แล้วก็คริสตัลมันยิงหยาง 175 เม็ด อันนี้คือรับฟรี ชุดเฮงๆก็หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ปีกผีเสื้อแสงดาวก็อย่างนี้ ชุดเกราะหุ่นทองแดงก็อย่างนี้นะครับ ทรงผม ก็แบบนี้ ทีนี้ ชุดเฮงก็อีกเรื่องหนึ่งคริสตัลมันยิงหยาง 175 คริสตัลมันยิงหยางเนี่ย พื้นฐานเราก็หาได้จากในเกม นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่ามีคนขายนะ นี่เขาจะขายกันอยู่ นะครับ ตกชิ้นละ 8,500 อันนี้เขาจะให้มา175เมื่อกี้ เอามาทำไม ถ้าคุณจะเอามาขายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณว่าคุณเอามาเนี่ย คุณก็มาเข้าฟังก์ชันตรงนี้ เพราะคุณจะมีคริสตัลมีอย่างขั้น 4 อย่างละ 2 เม็ด 2 เม็ดรวม5รวม 10 เม็ดใช่ไหม คุณก็เอามารวมเป็นขั้น 5 ครับ ขั้น 5 ก็คือตรงนี้ เนี่ยมันก็ต้องใช้ มันใช้ตรงนี้เยอะนะ 48 คุณมี 175 ก็ได้สัก 4 เม็ดนะ ประมาณ 4 เม็ด ที่เหลือก็ไปซื้อเอา แต่ว่าใช้หินสูงด้วยนะ หินสูง 8 รวมกันคุณจะได้ขั้น 5 แล้วก็ใส่ขั้น 5 ไปก่อนนะ เพราะว่าขั้น 5 จะทำ 6 มันจะต้องเอา 5 กับ 5 มารวมกันนะครับ อย่างเช่น คุณอาจจะทำแดงขั้น 5 มาอันนึงเอาทำเหลืองขั้น 5 มาอันนึง แล้วคุณก็ไปทำแดงเหลืองครับ ตัวนี้ ซึ่งมันก็ใช้ คริสตัลมันยินหยางเหมือนกัน แล้วก็ใช้หินสูงที่เยอะขึ้น รวมถึงค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่มากขึ้นนะครับ ก็ต้องพร้อมหน่อยทั้งเงินทั้งอัญมณีนะ สำหรับความคุ้มค่านะ จากที่ผมดูเนี่ย ถ้ามองในมุมของผมคือผมไม่ต้องการอะไรจากมัน เพราะผมมีหมดแล้ว เนี่ยพวกเนี้ยผมมีหมดแล้ว แล้วก็ PVP ผมไม่ได้เล่นนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยปีกนี้ผมก็มีแล้ว ชุดผมก็มีแล้ว ดังนั้นผมว่ามันเหมาะกับคนที่เพิ่งมาเล่น มันมาดเลยแล้วคุณไม่ทันแพ็กเกจ โดยเฉพาะแพ็กเกจ ทับอัญมณียินหยางขั้น 5 ที่มันเพิ่งจะมีไปก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ คุณไม่ทัน แต่ถ้าคุณมาซื้อตรงนี้ คุณจะหมดอยู่ 200,000 ใช่ไหม15 บวก 9 240,000 แล้วคุณจะได้ของทั้งหมดนี้ ซึ่ง ก็คุ้มอยู่ถ้าคุณยังไม่มีอัญมณียินหยางขั้น 5 เลยนะครับ เพราะว่าทำเองหมดเยอะ อันนี้ก็ เป็นวิธีทางที่คุณจะไล่ damage ขึ้นมาให้มันทันคนเก่าๆเขา แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะรอให้มีแพ็กเกจที่มัน คุ้มกว่านี้ ก็รอได้ แต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แค่นั้นเองนะครับถ้างั้นก็หวังว่าจะเข้าใจโปรโมชั่นตัวนี้นะสำหรับผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ